ครูบาอาจารย์น่ะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่ตัวเรา แม่ชีเคยเข้าไปกราบหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ท่านให้ธรรมะแม่ชีเพราะว่าแม่ชีเข้าไปถาม ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในวัด แล้วท่านก็ ให้ธรรมะแม่ชีว่า จงสอบสวนตนเองให้มาก มากกว่าที่จะไปสอบสวนผู้อื่น กรรมฐาน40กองไม่ได้กล่าวถึง ชีวิตผู้อื่นเลย ใน40กองแบ่งแยกออกไปนะคะเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติให้ตัวเรา แบ่งแยกออกไปเป็นกสิณนะคะเป็นกสิณ4หรือว่าเป็นอสุภะให้ดูตัวเรา ครูใหญ่ที่สามารถที่จะทำให้เราบรรลุธรรมจริงๆคือจิตเรา นะคะร่างกายที่ กว้างศอกนะคะหนาคืบยาววาเนี่ย มันคืออาจารย์ใหญ่สำหรับเรา การเอาชนะคนอื่นน่ะ100 ครั้งนะคะไม่เท่าเอาชนะตัวเองได้ครั้งหนึ่ง ครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปหาไกลเลยค่ะหาที่ตัวอยู่ที่ตัวเรานี่แหละค่ะ การปฏิบัติจะลุกล้ำหน้าไปแค่ไหนจะก้าวหน้าไปแค่ไหนดูที่อารมณ์เรา เวลาเราไปปฏิบัติธรรมที่ไหน หลังจากปฏิบัติแล้วเรายังโกรธอยู่ไหมยังโกรธอยู่แสดงว่า เราต้องเริ่มพัฒนาจิตเราใหม่ ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเรายังมีความโลภอยู่ เรายังไม่เข้าใจธรรมะเลย เรายังซิกแซกเพื่อจะให้มีประโยชน์เกิดขึ้นในองค์กรเรื่องในอาชีพเราแสดงว่าธรรมะยังไม่ได้ช่วยอะไรเรา แล้วก็ความหลงนะคะความหลงที่มีในตัวในตนของเรายังมากอยู่นะคะแสดงว่า เรายังไม่ถูกทาง